สวัสดีครับผม น้องผ้าไหม จะฝึกไดรฟ์กอล์ฟนะครับผ้าไหมเห็นลูกกอล์ฟไหมลูก เห็นแล้วใช่ไหมคะ ตียังไงลูกใช่ไหม เอาไม้ตีใส่ลูกเลยลูก เออเอาเอาไม้ตีใส่ลูกกอล์ฟนะไม่ต้องจับสิลูก หนูเอาไม้ตีลูกเอาไม้ตีโอ้จับสองลูกมือเดียวเลยเหรอลูก ไม่ได้มั้งลูกลูกมันใหญ่หนูจับไม่ได้ปล่อยมือขวาก่อนลูก เออว่ะจับมือเดียวพอเออนั่นแหละลูกมา ทำไงต่อลูก ไหนลูกกอล์ฟอยู่ไหนคะ อ๋อถือไปไหนอะลูก เอาลูกกอล์ฟมาทางนี้ เฮ้เอาลูกกอล์ฟมาทางนี้หนูจะถือไปไหนอะ ทำไมเดินไปไหนอะลูก ฮะเอาลูกกอล์ฟไปไหน
โอ้ยนั่นนั่นพ่อนะ
ไม่เอาลูกน้ำไม่เอาสกปรกลูก อ๋อ ลูกกอล์ฟเขาตียังไงลูก ไหนเขาโยนยังไงคะลูกกอล์ฟทำยังไง อึ๊บ โอ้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  เขาโยนอย่างนี้ใช่ไหมลูก <laughs> เฮ้ยดีใจจังเลย